เอาปลาหาเห็ดสิได้เห็ดจักดอกเนาะมื้อนี้สิได้อันนั้นอยู่บ่วะหายหน้าหายตาไปโดนเนาะสิได้เห็ดหยังสิไปเบิ่งเห็ดถ่านว่าเห็ดปวกออกว่าได้ยินว่าก็เลยสิพากันเข้ามาจะพาทุกคนไปเอาหวาย เอาสารเนาะอยู่ไร่เลยย่างมามีแต่ป่ามาสองคนเนาะไปไปตามทางทางลงไปย่างผัดไปผัดฮอดเนาะมาผัดบ่ฮอดเรือนเพราะว่าเมื่อยสาวโพโพบ่ได้บ่ได้อ่าข้อยมาตอนนั้นหั้นทางมันอยากอันนั้นแหละตะกี้คนบ่อยากเที่ยวปานใดเดะอันนั้นตกงามออกงามมาโอ้พาบุ
มันมันหลุดไฟขึ้นไปแต่
อืมข้อยมาแต่เทื่อเขามากับโจรอันนั้น
โอ้เจ้าบ่พามาทางนี้มันไม่เสร็จทางเราค่ะ
แม่นเส้นอันนั้น
นี่ควรจะลองทางทางที่บ้านเนี่ยอยู่ที่ทาง
ไปไปเบิ่งบรรยากาศป่าป่ามีแต่ป่ามีแต่ดงเห็ดเยอะ
เขาบิดเลยให้เขา
อ้าบักนี้เขาเอิ้นละเอะ
เป็น
ฮะ
เงี้ย
ป้าบักมีบักนัดทุกคนโอ้อยู่ไร่เรามีบ่ป้าทุกคนบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่ามาหาเห็ดเขาพากันมาเพราะว่าเจือกเผือกอยู่มีแต่เห็ดละโงกป้าเต็มแท้เต็มว่าหลายแท้หลายว่าใช่เลยไปหาเอาบ่ได้บ่
ยังอะไรนี่นี่เอานี่
เอาหนึ่งเอาหนึ่งใช่ใช่ใช่
นี่
อ้าแต่หลายนี่
นี่ทั้งสองอัน
ผู้ นี่เต็มเห็ดละโงกเบิดเลยทุกคนนี่นี่มีแต่เห็ดผู้ผาผู้ว้าวผู้ผู้อะไรผู้มีแต่เห็ดละโงกเต็มอยู่ค่ะ
เฮ็ดอันนี้ก็งามแต่เด้
เห็ดเผิ่งก็บ่งามๆนั่นคุณเอ้ยป้า
กินเป็นอยู่บ่เฮ็ดนี่นะมาดำ
ใช่ ใช่กินได้ได้เห็ดอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เห็นอะไรงูนี่
ใช้บ่ได้เหยียบป้า มานแท้น้องมื้อนี้มามาหลายมื้อแล้วบ่มานก็เลยบ่ได้ถ่ายมามื้อนี้สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว้ายเห็ดละโงกไข่มันก็บ่ค่อยหลายนี่ทุกคนเอ้ยนี่เอาเอาเลยเอาเลย
มันสิบิดมาเชาะกันได้อีมาเชาะกันนี่
เอาเอาเอา
นั่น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 
อ้า
เฮ็ดละโงก
นี่ค่ะก็เพิ่นไปเอาเบิดนี่นั่นดอกนี่ก็พะนาวเบิ่งเบิ่งเอาเห็ดก่อนเอาเห็ดก่อนให้ไผจับกล้องให้ หลายกระเดะกระเดาะหลายเถอะหลายว่า อ้าบ่เป็นหลายนี่ มีแต่เป็นดอกพู้น อืม อ้า ทุกคน มันบ่มีถุงใส่บ่ได้เอาถุงมาใส่ สิใส่พกเสื้อแกะเสื้อแขนยาวออกยุงก็กัดอยู่
เอ้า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 ยังเห็นอยู่
ก็ยังว่ายังมีอยู่ยังว่า มามามา อืม หมูมุนหมดบ่ฮอดเรือน
เขาก็เห็ดเป็นโตเขามงถง มีถงนะว่าขอถงเขาจะ
คนเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกออกแท้ออกว่าปก เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก ว้าหลายแท้หลายว่าเด้อ บ่มีไผถ่ายคลิปมาเด้อทุกคนเด้อให้ทุกคนเบิ่งกัน เห็ดปวก ว้า เห็ดปวกคนใด เห็ดปวกเขาทั้งออกเห็ดปวกโพง
ส่งให้เขาเกิดยังนะ
เบิ่งขาวจังโพงให้มันเฮ็ดอีหยัง เบิ่งพาทุกคนไปเบิ่งกัน บ่เฮ็ดที่เรือเฮ็ดกินบ่ได้ ว้ายปวกน้อยๆหลายแท้ๆ กำลังขึ้น เป็นแผ่นอยู่พู้น บ่เอาดอก ไปแล้ว เฮ็ดบ่จัก เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ เฮ็ดดีๆนี่ เทิงนี่อันนี้ให้แบะเทิงยานาง อันนี้หามุกเฮ็ดได้นี่ <laughs> กะคุเต็ม ใส่มุกเฮ็ดมือฮะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดเผิ่งบ่หลายบ่ ไปไปเบิ่งเฮ็ดเผิ่งเนาะทุกคน หายังวะนี่ หมาก็มันหล่น ใช่ใช่
ผมบ่จัก
คล้ายๆคือเฮ็ดน้ำหมา ปลูกเต็มคูเอาใส่พกเสือนี่แล้วนี่
แล้วมันออกว่าอะไร ไปมา
หอดเพลน่ะสบ่ได้กินข้าว
ผมเราก็น่าเฮ็ดอะไร
ฮะ
เฮ็ด
ห้ากะเก้าโมง ปลาย
ผมว่าที่สว่าง
อือ ให้มันไปไข่ฮะก็บ่เห็นนะใบไม้พุ นี่นี่นี่แถวนี้นี่สิมีนี่มันมักเกิดในตอหญ้านี่
แม่แล้วมันก็ใส่มา เป็นลูกนะ ยังไม่เห็นหรอก
คืออีสังเหลืองๆอยู่ค่ะ หั่นน่ะเหลืองๆอยู่น่ะ นี่ เห็นบ่ใบไม้บ่ อันนี้ไข่มันเลยแหละ แม่นแต่ว่าไข่มาเบิ่งดูเห็นบ่บ่ คือตาฝาด เอื้อมหมากไม้บ่
เฮ้ย
นี่นะ เห็นบ่เออบ่แม่นจ้ะ หนักเด้อเห็ดนี่เด้อ <laughs>
มีเจ็ดมั้ง
ใส่
นั่นดอกหนึ่ง
เอาเห็ดอันนั้นแล้วติ
เน่าเลย
บ่นะ
อันนี้ก็ดอกนี่นี่กัน
อืมเบิ่งดูค่ะ
บ่มาเอาพี่จ้ะ
อืม
เด็กมันก็เสือ
เปื่อยแล้ว ไป เลาะเลาะ ตอนมันถ่ายจนเป็นผู้ของบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มาบัดนี้จังได้ถ่าย พาแต่งมหาเห็ด เต็มตะคุ
เนื้อ
เทิงเห็ดทะเธอเออเทิงเห็ดผึ่งเทิงเห็ดน้ำหมากเทิงเห็ดถ่านยังบ่ได้เนาะ เห็ดละโงกเห็ดปวกได้แล้วเนาะได้ทุกเห็ด
ฟังมึงอ่ะ
เห็ดปวกเห็ดปวกหากำลังออก อ้าว
อืม
เก็บเอาแม่
มันขมนะ
ดอกเดียวหนึ่งเสียดาย
หวานนะ
นี่
หวาน
มันจะไปเอามันไปไปไป กลับบ้านนักแฮง
ขออีกแล้ว มันก็แบบ
เดี๋ยวยังบ่ได้หอนเฮือนดอกแวะสะแวะครัวก่อน แวะก่อนนะ เขายังบ่มาหาเขาทำเขามาหาเขาก็บ่ทันเขาดอก
น้องก็พี่ตา น้องก็พอ
โอ้ เขาอันนั้นแล้วเขาแห้ง เขาเอาเบิดเลย มันยังเฮ้ยซื้ออันนั้นโกะ
แล้วก็หัวกระทบแล้วก็ทาง
ฮะ มันมี เขาทางเอาหมักย่างเหรอวะนี่ ย่างก็ไล่หลาย โอ้ปลาเขาดงได้นี่ ได้เป็นลายในเห็ด ทอนของบริทายซ้ำ เสียใจแต่เมื่ออื่นก่อนมาสิถ่ายให้เบิ่ง บ่อยากให้ว่า <laughs> โอ้เห็ดเป็นหมันเอาเสือแขนยาวตัวเองอีกแล้ว ย่างเมื่อย่างเมื่อบัด โอ้ เมื่อเมื่อล่างอีก จะนั่นได้ฮะ กลับบ้านเราดีกว่าบ้านนี้ จะแหวแล้วนี่เห็นนี่ ไป มีบอลแหวอีกบ่
บ่นะเมื่อหรอนะ
เมื่อเราบ่นี่ ได้ได้แล้วเมื่อเราบ่นี่
โอ้โห
เมื่อน่ะมาเพราะว่า บ่ได้พอดอก ได้อยู่สองดอกเมื่อน่ะมา ไปได้อยู่หกดอกหนึงเนาะบอลเขาเคยเอา อ๋อ นี่ก็ป่าแล้วแถวนี้มาสองคน มาสามไปแล้วสองหนึ่งยังสอง เขาโจ้สิว่าเลย ยังทั้งหมดทันพากันมาไปเหาะชายดีผัดว่า
เฮ้หมออันเอาเฮ็ดว่ะ
แล้วผู้คนสองคนเอาเห็น
ขอคือเอาไปเพิ่
ขอใส่เสื้อใส่แพร่ผู้ ขอได้นี่ ขอเทสได้นี่มันขอยังได้นี่ ยานมันหมุนก็พอแล้วแหละ ไปหาไปหาเขาก็ว่า เอินมาแต่เด็กเด้อมื้ออื่น บ่ทันเขาได้ โอ้ยเบิ่งในโทรเบิ่งไผก็ไปเก็บไปเก็บในในคลิป
ฉันหักมีแค่ทุ่งนะ เขาตก
ฮะ
เขาหัวเลยขอเขานั้นก็ตกตัวแค่ตรงนั้นนะ
อือ อ๋อเฮ็ดละโงกนะเฮ็ดปวกกำลังออกกำลังเริ่มออกได้เฮ็ดปวก สิบปลายดอกนี่แหละ จะเผือกอยู่ อยู่แถวเฮือนก็มีคือการเฮ็ดปวก มันตั้งใจหาเนอะแล้วเนาะมันมีเนาะให้มันออก ไหนมันเกิดในโพนได้เด้อเฮ็ดค่ะ มันมันบ่ทันได้เริ่มออกมันกำลังเริ่มออกมันกำลังอ้าวอ้าวแห้งแห้งฝนตกสองมื้อแล้วยังอ้าวอยู่เมื่อคืนนี่ก็ตกเนาะ ปวดเบิดแขน <laughs> สองคนเพิ่น ไปไปไป เห็นไหม มีไหมมีไหม เสียงผู้ใด เขาก็หาเห็ดคือกันพวก บ่ทันดอก บ่ทันอะไร หน้าดงแต่ว่าหามานี่ บ่แม่นติ เดินตัวหามาเนาะ ลืมมาสองสามสามเทื่อเลย มีผักติ๋วบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งผักติ๋วเนี่ย มันผักติ๋วแกงบ่ได้แซ่บนะ
โอ้ว่า
เก็บผักติ๋ว นี่ยอดอ่อนๆมันนี่เอาบ่เดี๋ยวนะนี่ ฮะนะหาในต้นฮะ ยอดอ่อนๆมันบ่มีใส่เด้ในได้เอาเบิด